สบายดีและสวัสดีตอนสวยเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ
สบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้อง
พอดีมื้อนี้เนาะพี่น้อง เอ้ยมีเพิ่นว่าจะกลับไทยแล้วเนาะ
แม่น
ก็เลยสิกลับไปสู่เวียกสู่งานแล้วค่อยมาเบิ่งบ้านใหม่อีก
แม่น
ก่อนกลับก็สิพากันเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนกินก่อนกลับอาหารเที่ยงเฮามื้อนี้
แม่น
สาวสุกก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเอ้ยมีเพิ่นว่าสิพาเฮ็ดเนาะ เคยเฮ็ดกินแล้วรสชาติเป็นจั่งใดเอ้ยมีแซ่บบ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บ
ก็เป็นทุเรียนเนื้อที่เพิ่นสุกหั้นนะพี่น้อง เรามีซื้อเพิ่นหันหน่วยละ200 บาทเนาะ
แม่น
เรามีแกะเรียบร้อยก็เป็นภูงามๆเลยพี่น้องบัดนี้แหละสาวมีแช่ช่องฟรีซแช่ช่องฟรีซแล้วมื้อที่สาวมีมานั่นแหละมันละลายพี่น้องเพื่อสิฮอดบ้าน
แม่นที่แรกก็เป็นภูงามๆเนาะ
เราก็มาใส่ช่องฟรีซอีกรอบหนึ่ง
เอ๊ะแยกเอาในออก
มันก็เลยอยากเละหน่อยหนึ่งแต่ว่าเรื่องรสชาตินะพี่น้องหวานมันคือไอติมเลยแบบเป็นเนื้อไอติมเลย
ตอนนี้ก็ยังมีแบบน้ำแข็งอยู่เลยนี่พี่น้องออกจากช่องฟรีซ
แม่น แม่น ถ้าเราบ่เฮ็ดอันข้าวเหนียวทุเรียนนี่เราตักกินเป็นไอติมเลยพี่น้อง
ว้าวความมาแซ่บพี่น้อง
ถ้าอยากใส่นม กะทิลงไปแล้วก็ใส่อันนั้น อันหยังเขาเอิ้นถั่วเหลืองนะถั่วเหลืองทอด และ เป็นทุเรียนแก่จัดพี่น้องในเพิ่น
ในเพิ่นตึงๆได้บ่ฮู้ว่าสิเกิดหรือบ่
สีน้ำตาล นี่หลายเติบเลย
หมากนี้ค่ะ2 กิโล200 บาท
<laughs>
เอ้ยมีกินแล้วสองภู
กินสองภูพี่น้องกินเป็นไอติมเลย
ได้หลายเติบ อันทุเรียนนั่นเจ้านี้นะเพิ่นเซลถ้าว่ามันสุกหลายนะพี่น้องเพิ่นเซลออก
แม่น ถ้าเพิ่นขายบ่ออกนะเนื้อมันอยากนิ่มเพิ่นก็เซลออก
แม่นตอนเราซื้อก็พอดีเนื้อนิ่มเหมาะเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนเลยปะลงมือเฮ็ดกันเลย
แม่น แม่นไป น้อง
มีกะทิมาตุกนึง ใส่แบบ เฮากะเอาเลยเด้อพี่น้อง
ใส่ลงไปอีกเลยใส่ลงไปอีกเลย
ครึ่งหนึ่งบ่
ยันได้หมดอยู่หมดเลย หมดเลยแล้วเราสิเจ้าน้ำหางพี่น้องเพราะว่าข้าวเราอยากหลายอยู่
มัน ข้าวเฮาหลายเนาะข้าวเฮามันต้องขึ้นน้ำแน่นอนเด้อมีเพิ่นว่า
แม่น เพราะว่าเราบ่ได้อันล้างน้ำส้มสายชู
น้ำนี่ครึ่งหนึ่งพอบ่
ใส่หมดเลยน้ำ
โอ้ ข้าวเฮามันจึงอ่อนนุ่มบ่ อันนี้เป็นน้ำหางผสมเอาเองเลย
แม่ใส่เลยมันจะเดือดนะ
มันเดือดมันสีแตกมันเนาะ อ้าว
นี่เรียบร้อย
พอดีเนาะ
อันนี้ก็จะหน่อยก็ใส่
อันใส่เกลือเลยเป็นยัง
แม่นใส่เกลือเลยแล้วก็เอาน้ำตาลลงละลายหน่อยหนึ่งพี่น้องเพื่อเพิ่มความหวานนิดนึง
ใส่เกลือเค็มๆหน่อยนึงเนาะ
ใส่เกลือ
ขาดเกลือไม่ได้เอาน้ำตาลบาดนี้ เร่งมือ
เกลือใส่เท่าไหร่แล้วพอไหมเมื่อกี้เนี่ย
เต็มช้อนเกือบเต็มช้อนขาว เอ้า จักว่าเบิดบ่จักน้ำตาลเฮาพอดีบ่จัก <laughs> มะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว
ไหนอ่ะ
ทุเรียนมันหวานแล้ว
แม่น
เฮาสิแบบซีมเบิ่งก่อนแล้วกันเนาะ หวานหลายผัดมันจะเลี่ยนเกินไป
ทุเรียนลงไป
เอาทุเรียนเนาะ เห็นนั่นเชฟกระทะฮ้างเพิ่นเฮ็ดนะ ง่ายๆ เลยพี่น้อง บ่ ต้นเนื้อทุเรียนเยอะขนาดเลย
เน้นๆ เลย
ว้าว
เอากะคน
คนพอจะให้เพิ่นนั้นแบบเนื้อทุเรียนเข้ากับน้ำกะทิเนาะ
แม่น แล้วเราจะเอาข้าวลงไปละลาย
คักขนาดเลย แต่อยากควันๆ เนาะพี่น้องเอ้ย
ใส่หม้อจะให้น้องซุปซีมนะ
อุ้ย หกแล้ว คือเฮาอัน
กลิ่นเพิ่นก็สิออกไปนำกะทิ โอ้ย น่ากินมาก
อ้อ พี่น้องเอ้ย มันๆ หวานๆ หอมทุเรียน มันกะทิ ซื้อกินก็ยังบ่เคยซื้อกินเด้อพี่น้องสาวสุข เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงในประเทศขาย กล่องน้อยๆ หนึ่งก็กล่องละ 150 200 พู้นบ่จ๊ะ เดี๋ยวมีเป็นอะไรนี่
อันนี้เอาบ่วงจิ้มเบิ่ง จิ้มเบิ่งอุ่นแล้วบ่ เพิ่นอุ่นเพิ่นหยังแล้วก็เอาสิเอาข้าวลงไป
น่าสิอุ่นยากอยู่บ่ เพราะว่าทุเรียนเย็นเมื่อกี้นี่ เอาซีมเบิ่งก่อน
เราจะคนดู คนดุๆ เพราะว่าเราบ่อยากให้เพิ่นข้น ความหวานได้หรือยัง
ความหวานก็หวาน เอาให้มีซิมนำก่อน
ความเค็มได้แล้วบ่
ความเค็มก็โอเคแล้วนะ ว่าข้นขนาดเลยมี
เข้มข้นมาก
โอเคบ่
ได้แล้ว ไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก
ได้แล้ว อ่ะ เอาข้าวลงไปเลย
ข้าวลงไปเลย เนื้อทุเรียนไม่ละเอียดก็ได้เนาะ
เพราะว่าเสียดายเฮาบ่ได้นึ่งพี่น้อง นึ่งฮ้อนๆ เพิ่นเฮ็ด แม่น เพิ่นนึ่งข้าวฮ้อนๆ
อันนี้สาวสุกเอาไว้แต่ตอนเช้าพุ้นพี่น้อง ข้าว จ่งไว้เฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนว่าซั่น
แล้ว
อุ้ยอุ้ย
เอาผงลงมาจักที่ลุ่มเลยบัดนี้
บ่ มา
ขึ้นมาสิ
เตรียมพื้นที่เลย ว้าว พี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาเต็มหม้อขาง อุ้ย ไหวบ่หม้อขางเฮา กันไว้ดีกว่าแก้นะ
แย่แล้วแก้ไม่ทัน ตั้งเลย ตั้งเลย
เอาอันนั้นแก๊สเฮาขึ้นมาบ่
ตั้งเลย ตั้งเลยก็ได้
แล้วฝนตก เพิ่นให้ล้างเอง แบบนี้คนเลยบ่
ให้อันเม็ดข้าวแตก
ปลาคน
เฮ็ดแบบเนียนๆ เนียนลงให้เม็ดข้าว
เนียนลงพร้อมเนาะ เนียนลงพี่น้อง ให้ข้าวเพิ่นแตกออกจากกัน เนื้อทุเรียน
เข้มข้นมาก ລອງຊິມບ່ວງອັນເຮົາໃສ່ອັນນີ້
ຕົວໃດກໍໄດ້ ອັນນັ້ນບ່ວງຂູດທຸລຽນ.
ມາຕັກໃສ່ເຂົ້າມາ.
ແລ້ວມັນຫັກຂຶ້ນໄດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເຮັດແລ້ວກໍກິນເລັວ. ຊິມກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ແຊບສຸດໆ
ເໝາະ ພໍແລະເກືອ.
ແຊບສຸດໆ ຄືຂາດເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ບໍ່ ເອົາໃສ່ເກືອອີກ.
ແຕ່ວ່າຄວາມຫວານຫັ້ນໄດ້ແລ້ວ.
ລືມເຜື່ອແບບວ່າ
ຫວານຢູ່ແລ້ວ
ເຮົາໃສ່ເຂົ້າ. ປ້າ ຄັນມີເນື້ອທຸລຽນ ເນື້ອທຸລຽນມາອັນປົກໜ້າເຂົ້າທາງເທິງ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຂາຍເນາະ.
ປ້າ ແຊບຂະໜາດ
ເນື້ອທຸລຽນຫຍາບໆ ພີ່ນ້ອງນີ້. ອັນນີ້ເລີ່ມຂຶ້ນແລ້ວ.
ເຮົາກິນບໍ່ເບິດ ເຮົາກະອັນນັ້ນ ໃສ່ຊ່ອງຟຣີດ
ຊ່ອງຟຣີດ
ບັດເຮົາຊິໄປອຸ່ນ ເຮົາກໍຕື່ມນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ອອກມາອຸ່ນກິນ.
ແຊບຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງສຸກເປັນຄົນຊິມ.
ເນື້ອຂ້າວລະອຽດແລ້ວບໍ່?
ລະອຽດແລ້ວ.
ມາ. ຂໍອະນຸຍາດຊິມເດີບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຄົນໃສ່ເຂົ້າໃສ່ເຄື່ອງຄົບແລ້ວ.
ແຊບ ສາມີຊິມແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ມັນຫອມທຸລຽນ ເຄັມນິດໆ.
ສຸດຍອດ.
ຍອດເຂົ້າກະເລີ່ມຂຶ້ນນ້ຳກະທິແລ້ວ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ຂ້ນໆ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ສຸກມາ.
ເນື້ອຫຼາຍແຮງຂະໜາດ. ຍັງຮ້ອນຢູ່ເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂ້ນໆແຮງ. ມາບາດນີ້ ພ້ອມເສີບ
ໃສ່ຈານເລີຍ.
ເອົາເທົ່າທີ່ກິນເບິດກ່ອນບໍ່? ພີ່ນ້ອງ ເນື້ອທຸລຽນ
ເນື້ອເນັ້ນໆເລີຍ.
ເນື້ອເນັ້ນໆ ເອື້ອຍໝີເປັນຜູ້ໂຊກດີ.
ໂອເຄ ມາກິນແຂ່ງກັບນ້ອງສຸກເລີຍ.
ມາບາດນີ້
ຂອງຫວານທີ່ເຮົາຊື່ນຊອບກໍຄືທຸລຽນ.
ຫາເນື້ອທຸລຽນ
ມາ ເອົາມາໃຫ້ເອື້ອຍແລ້ວທຸລຽນ.
ພີ່ຍັງຢູ່. ຂໍເນື້ອທຸລຽນນິດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ປ້າແລ້ວເຂົ້າທ່ຽງເຮົາເລີຍເນາະ
ພີ່ນ້ອງ ແຊບມາກ.
ນີ້ໄວ້ຕັກໃຫ້ໂຕກຽວນ້ອງນ້ອຍ.
ແຊບ.
ມາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອີ່ມໄວໄດ້ກິນແບບນີ້ຄ່ະ ເພາະວ່າເພິ່ນມີຄວາມຫວານຄວາມມັນຢູ່ໃນຕົວຫຼາຍ.
ຫວານແຮງ ແຊບແຮງ.
ແຊບພີ່ນ້ອງ. ຄັນມີແບບເນື້ອທຸລຽນຂ້າງເທິງອີກແຮງຄັກ. ແຊບເນາະພີ່ນ້ອງ.
บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อเพราะว่ามันบ่พอจะได้เฮ็ด ซื้อบ้างก็คือแบบ มันน้อยคือว่ากินเป็นผู้แล้วก็ แล้วเลยพี่น้อง แซ่บ กินข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็เอาไปลัดรถเนาะ รถเมล์หรือว่ารถตู้ก็ได้บ่ มุนเนาะ
ขี่รถตู้เอา
รถตู้เนาะ มันสิ
เพราะว่ามันบ่ได้รถต่อรถ สามีสิลงเฮือพี่น้อง
สิเมื่อทางเฮือ มื้อนี้น่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั่วเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมีฝนอีกบ่เนาะ
คืนนี้ฝนตกบากแฮง
บ่น่าเชื่อเนาะ
ปานหลังคาสิลุ
แบบว่า ฝนตกมาบาดเดียวนะพี่น้อง โจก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 ถังลง แป๊บเดียวน้ำเต็มกระซ้ำเบิดเลยไวแฮง ฝนตกแฮงขนาดเลย
พี่น้องเนื้อทุเรียน
หวานขนาดเลยพี่น้องมังทุเรียนเนี่ย มันสุกเลย เนื้อเพิ่น
ให้เพิ่นอัน ขายถูกแล้วมันบ่แพงค่ะ เรามีอยากซื้อมาใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง
ขูดเป็นเนื้อกระแลมเนาะ
เป็นเนื้อไอติมเลย
ไปจอบมื้อที่ว่าอันเพิ่นเซลนะพี่น้อง มีคนมาฮับไปซื้อ มีคนมาฮับซื้อนะไปเฮ็ดขนมเพิ่นว่าเนาะ เฮ็ดขนมเฮ็ดเค้กเฮ็ดอันไอติมเนาะ
พี่น้องแซ่บแฮง
สาวสุกว่าสิตักแบ่งอันเพื่อนบ้านอาจารย์เฮือนไกล เพราะว่าเพิ่นหลายหลาย
เคยว่าแบบชวนบ่าวอเล็กมากินได้
บ่ฮู้บ่าวอเล็กอยู่หรือบ่ยังบ่ได้แซดชวนเพิ่นเลยเพิ่นว่าสิ
แซ่บหลาย
เบิดละเติมบ่ พอแล้ว
แซ่บแฮงพี่น้องสุดยอดค่ะ ข้าวก็พอดีเลยข้าวแบบว่ามันบ่เละพี่น้องมันจะเป็นเนื้อแบบ เป็นเม็ดข้าวเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย ถ้าเรากินบ่เบิดนะเราก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็มาอุ่นน้ำเราก็ผสม
แซ่บๆพี่น้อง
เพราะว่าเราเฮ็ดแบบเนื้อเข้มข้นเลย
หลังจากอิ่มข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็พาเอ้ยหมีออกมาลัดรถแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะ
แม่
เข้ามาซนอยู่หน้าฮ้านกับเจ้าตอนนี้ ຢ້ານລົດໃຫຍ່ເພິ່ນຂີ່ມາ ມັນໃກ້ ມັນຕິດຖະໜົນໂພດພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ກ້າອອກໄປຢືນທາງພຸ້ນ ກໍເລີຍຫຍັບເຂົ້າມາໂຊນຢູ່ພີ້. ລົດໃຫຍ່ ລົດແກ່ຂອງ ລົດພ່ວງ ລົດຕູ້ ຄອນເທນເນີບໍ ຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບຢືນໃກ້ຫຼາຍ ແບບເປັນຕາຢ້ານ ເວລາເພິ່ນໂຕນຄື້ນນະ ສຽງມັນດັງເປັນຕາຕົກໃຈ ແລ້ວກະລະວັງແບບເລື່ອງຢາງລົດແຕກນຳ. ແຕ່ລະເທື່ອເຮົາຢູ່ເຮືອນພຸ້ນ ເຮົາໄດ້ຍິນສຽງຢາງລົດແຕກ ເຮົາຍັງຕົກໃຈເລີຍ ບຶ້ມ ຄືລະເບີດ. ອັນຕະລາຍ ໃກ້ລົດໃຫຍ່ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃກ້ຖະໜົນກໍໄດ້. ພາກັນ
ກໍລໍລົດມາສັກພັກໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນເຫັນລົດມາຕອນນີ້.
ລໍມາປະມານ 20 ນາທີແລ້ວ ຍັງບໍ່ມາເລີຍລົດ.
ຢ້ານແຕ່ຝົນຕົກເນາະ ເບິ່ງຄືເປັນຄຶ້ມໆມື້ນີ້.
ພີ່ນ້ອງ ຫຼຽວໄປບາດນີ້ຫາຈົນຕົກໃຈ ຟ້າມືດແຮງ.
ອັນເດ ຝົນຕົກຍິບແລ້ວ.
ຝົນຍິບມາແລ້ວນີ້ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງ ຟ້າມືດຢູ່ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງນີ້. ອໍ ມືດເປັນກ້ອນບັກໃຫຍ່ເລີຍພຸ້ນ. ມືດແຮງ ຍິບໆມາແລ້ວ ເສັດບາດນີ້ ຫ້າມເຄື່ອງ ໄດ້ເອົາເຄື່ອງເຂົ້າມາກ່ອນບໍ່ຈັກ. ໃຜທີ່ວ່າຂີ່ລົດຕ່ຳຍາມຝົນນີ້ກະລະວັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແພງລົດແດ່. <laughs> ລົດຕູ້ມາແລ້ວຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາຖົງເຄື່ອງມາໃຫ້ເອື້ອຍໝີເລີຍ. ບາຍບາຍ ເດີນທາງປອດໄພ. ສະບາຍດີເອື້ອຍໝີເພິ່ນວ່າ. ປ້າ ຄົນເຕັມລົດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງສຽງລົດກໍປານນັ້ນ ໂອ້ຍເນາະ ປານສຽງຟ້າຮ້ອງເລີຍ. ຂຶ້ນລົດແລ້ວເອື້ອຍໝີ ຄົນເຕັມລົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງກໍເຕັມຫຼັງຄາເລີຍ. ຝົນຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ພໍດີອັນປຽກໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຟ້າກໍມືດ ແດດກໍຢາກອອກນຳ. ອອກເດີນທາງແລ້ວ ໃຫ້ມີເດີນທາງປອດໄພເດີ. ອອກເດີນທາງແລ້ວ ອີກ 2-3 ຊົ່ວໂມງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອດທ່າແຂກ. ແດດກໍອອກ ຟ້າກໍມືດນຳຕອນນີ້.